รู้แล้วโอมรู้แล้วรู้แล้วพี่รู้ combo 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 พี่น้อง combo พี่น้อง combo พี่น้องพี่รู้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 ไอ้น้องพี่รู้ไอ้น้องพี่รู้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 ไปเลยไปเลยนิวเคลียร์นิวเคลียร์ แค่ปลาของข้อมแพงนะมันยากนักหรือไงให้อมฮะเดี๋ยวทำให้ดูมา combo combo นรกนะคอยดูคอยดูทุกคนทุกคนทุกคนคอยดู combo <coughs> เจ็บคอ <coughs> ทุกคนคอยดู combo นรกให้ดีนะ เอ้ยสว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 ย มานี่มานี่มานี่ให้หมดมานี่ให้หมดมานี่ให้หมดเอามาเอามาเอาลงมาเอาลงมาเฮ้ยเฮ้ยหมดมาไม่ละไม่ละหนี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 ละถึงมันจะชื่อว่ายาสุ่ม buff แต่ส่วนใหญ่มันจะชอบเป็นยาหายยาแปลงร่างซะมากกว่า นี่แล้วก็ก๊อปเก็บของเก็บของเก็บอะไรก็ได้เก็บอะไรก็ได้ที่มี damage แรงๆเก็บอะไรก็ได้ ไป มาแล้ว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  ไม่ต้องเลยโอมไม่ต้องเลยโอมโอมอ้างอ่ะโอมอ้างอ้างขว้างเยอะโอมขว้างเยอะ นี่มาละมาละอันที่สามมาละอันที่สามมาละ ยาวไปยาวจากกันฟ้าไปนะยาวจากกันฟ้าไปนะโอ้ขอบคุณ มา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 เสร็จละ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  เตรียมการขั้นแรกเสร็จแล้วนะเตรียมการขั้นแรกเสร็จละเดี๋ยวรอเตรียมการขั้นที่สองได้เลย รอบนี้ไม่ผ่านละ นี่
A wedge of cheese has been pushed through.
สวย โอเคพอเรา up skill 1 level 3ก็พร้อมใช้งานแล้วพร้อม จริงๆ combo นี้ไม่ต้องมีพี่น้องก็ได้นะ combo นี้ไม่ต้องมีพี่น้องก็ได้เอ้ยเราโดนไล่เราต้องหนีก่อนแย่แล้วแย่แล้วเราต้องหนีก่อนนะเดี๋ยว combo ไม่สำเร็จว้าวแย่จังเดี๋ยวรอน้องรักของเราทำประตูให้แล้วกันนะโอ้เย่ มาแล้วมาแล้วเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว มาแล้วมาแล้วทุกคนดูทุกคนดูความยิ่งใหญ่นี่ยิ่งใหญ่นี่ยิ่งใหญ่นี่ว้า รู้แล้วโอมรู้แล้วรู้แล้วพี่รู้ combo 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 นิวเคลียร์นิวเคลียร์ ความยิ่งใหญ่นี่ยิ่งใหญ่นี่ยิ่งใหญ่นี่ว้า ว้าวประตูแตกเลยดูสิโอ้โหทุกคนว้าวประตูแตกเลยโอ้โหทุกคนประตูแตกเลยสุดยอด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 โอ้ยออกไปแล้ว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 แหมประตูหมดพอดีเลยเรารีบออกกันดีกว่านะเรารีบออกกันเลยดีกว่าไม่ไงบอกแล้ว combo พี่น้องนรกไง คอมโบพี่น้องนรกประตูแตกเลยนะแตกเลยจริงแตกเลยว้าว ว้าว ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะอยากให้ทุกคนได้คนละยิ้มนะใครแอบยิ้มมุมปากสักนิดก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับ